ดังไทยโทมี่
แอบเสียบหกถั่วยอ
ดังไทยโทมี่
เกียบแผ่นถั่วยอ
ดังไทยโทมี่
ไข่เบอร์ศูนย์ทออถั่วยอ
ดังไทยโทมี่
บ้านเบิ่มถั่วยอ
ดังไทยโทมี่
ค่ายทหารเขมรเบิ่มกลายเป็นกอก็คันโทโย
ดังไทยโทมี่
ปืนใหญ่เบิ่มเบิ่มโทโย
ดังไทยโทมี่
และสุดท้ายป่วยตาทหารแมนโทโยเล่งลากเล่งผลโทโย เดินมาอย่างเท่แต่ห่อกลับบ้านโทโย เห็นนอนนิ่งๆแต่เป็นปุ๋ยได้นะจ๊ะโทโย ถึงเพจะตุยเพก็ได้ข้าวสารสองกระสอบ กับเงินเล็กน้อยโท โย
สถานการณ์ตามชายแดนในช่วงนี้เหล่าคนเขมรก็ทำการประท้วงต่อไปนะแล้วทางทหารเขมรก็ได้ส่งชาวบ้านมาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงคนแก่พระเด็กคนพิการโดยที่พวกเขานั้นอ้างว่าพวกทหารเสียมนั้นได้ยึดบ้านของพวกเขาไปทั้งที่พื้นที่บ้านตรงนั้นมันอยู่เขตในประเทศไทย จากเจ้าของบ้านที่ถูกไล่ไม่กี่คนสู่ชาวบ้านที่เดินทางมาประท้วงเยอะแยะมากมายเสด็จเดินทางมาจากไหนกันบ้างก็ไม่รู้หรือว่านี่คือวัฒนธรรมเขมรมั่วบ้านงานตามแบบฉบับเขมรโบราณนั่นเอง จากที่มีคนหลั่งไหลเข้ามาอย่างมากมายทางเราได้คิดว่าสถานที่ชายแดนตรงนี้อาจจะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในประเทศเขมรก็เป็นได้เพราะว่าผู้คนเขมรที่เข้ามานั้นมีมากมายเยอะฝ่าไปเที่ยวนครวัดอีก
เออเข้ามาดูอะไรกันวะ
เขามาดูทหารไทยกันเพ่
เออเข้าซื้ออาหารให้กับทหารไทยตรงไหนวะ
นั่นมันทหารไทยเพ่ไม่ได้ให้อาหารแบบฮิปโปนี่
โอ้โหสถานการณ์อย่างนี้มีคนเขมรมาดูเยอะแยะสักขนาดนี้ถ้าปิดวิกเข้าชมคนละบาทนี่รวยเลยนะเนี่ย
คิดอะไรของพี่นี่
โอ้โหพระเขมรมาด้วยฮะรู้สึกว่าพระเขมรเขาจะยุ่งทุกเรื่องทุกราวเหมือนกันนะเนี่ย
ธรรมดาเพ่จ้างยี่สิบบาทก็มาแล้วนี่ แล้วทางด้านทหารไทยนั้นก็ยังคงทำการเฝ้าระวังต่อไปแล้วด้วยความรำคาญของทหารไทยนั้นพวกเขานั้นจึงเอาสแลนสีดำมาปิดเอาไว้นะเพื่อไม่ให้เหล่าคนเขมรได้เห็นความเคลื่อนไหวของทหารไทยนั่นเอง
เฮ้อเป็นทหารไทยก็ลำบากเนาะต้องมาเจอเรื่องบ้าเรื่องบออะไรก็ไม่รู้
และในวันนี้พวกเราคนเขมรก็ได้มีแกนนำมาร่วมประท้วงด้วยนะโดยที่เขาบอกว่าเขามาร่วมประท้วงด้วยใจแต่ถ้าขึ้นชื่อว่าคนเขมรถ้าไม่ได้เงินก็คงไม่มาหรอกนะ แล้ววันนี้เขาก็ได้พกเครื่องเสียงมาด้วยภารกิจที่เขาได้รับมานั้นก็คือยั่วยุทหารไทยหรือว่าทำยังไงก็ได้ให้ทหารไทยนั้นปี๊ดแตกให้ได้นะถ้าทหารไทยปี๊ดแตกแล้วทำร้ายประชาชนเขมรก็ถือว่าพวกเขานั้นชนะ mission complete อะนะแล้วพวกเขาก็จะเอาภาพเหล่านั้นไปประจานทั่วโลกนั่นเอง
ดันไทยโทมี่ ดันไทยโทมี่ ดันไทยโทมี่
เออไอ้ซ่องมึงรู้สึกอะไรไหมวะ
ไม่นะเพ่
มึงรู้สึกเจ็บไหม
ไม่รู้สึกอะไรเลยเพ่
เข้าว่าเราดอนไทยโทมีเลยนะโฟยไม่เจ็บเหรอ
ยุงกัดเจ็บฟานี่ ต้องบอกก่อนเลยว่าคำว่าดอนไทยโทมีนั้นเราคนเขมรปงชึ่งเขาว่ากันว่าถ้าเราเอาคำนี้มาพูดให้คนไทยฟังคนไทยจะรับไม่ได้แล้วก็จะเกิดอาการกดเกี้ยวดิ้นในใจทุรนทุรายเหมือนกับที่คนไทยเรียกคนกัมพูชาว่าเขมรนั่นเอง
ฮ่าให้กูรู้สึกเจ็บกี่โมงบอกกูได้เด้อแต่กูเจ็บให้แม่เบอ
แล้วการที่แกนนำเขมรนั้นได้พูดท้าทายทหารไทยเขาก็กลายเป็นฮีโร่อะนะจนคนเขมรต้องไหว้เขาเลยอะสุดยอดไปเลยอะ
បាទអត់ទេបងបាទអរគុណបងប្អូនជាទីមេត្រីបងប្អូនមើលបាទបង
ฮ่าฮีโร่เขมรเกิดขึ้นทุกวันจริงๆฮะพอเข้าดังเขาก็ต้องไปเปิดบริจาครับเงินคนเขมรต่อไปสินะสุดยอด
ต่อมาเมื่อคนเขมรนั้นเชิดชูว่าเขานั้นคือฮีโร่เขาก็เลยมีกำลังใจฮึกเหิมในการยั่วยุทหารไทยต่อไปอะนะ
បើខ្លាំងដើរមកដែរបើខ្លាំងដើរមកដែរបើខ្លាំងមកដែរ
អញមកដូចបងធំអញទេមើលបងធំអញអាមកដូច
ខ្លាំងមកដែរ
เออถ้าทหารไทยมาจริงๆคุณมึงอย่าวิ่งหนีนะมึง เขาคงจะคิดในใจว่านาทีนี้กูต้องดังกูต้องเกิดแน่นอนเพราะกูนั้นคือผู้กล้าฮีโร่เขมรที่กล้าฝักมือย่อยๆยั่วยุทหารไทยกูไม่เกิดตอนนี้กูจะเกิดตอนไหนสุดยอด
แล้วต่อมาพอเขาได้สติสตังกลับคืนมาแล้วคิดเอ๊ะในใจว่าถ้า sniper ของประเทศไทยนั้นทำการ headshot เขาขึ้นมาเขาจะทำยังไงเขาก็เลยทำการ
កុំកុំបាច់ទេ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 
เขาก็เลยทำการฟ้าเครื่องรางของขลังที่เขานั้นได้ห้อยคอมาด้วยที่อยู่ในเสื้อนะแล้วก็เอาออกมาไว้นอกเสื้อแล้วในใจก็นึกถึงพ่อแก้วขแมแม่แก้วขแมขอให้ลูกตัวเงินตัวทองเขมรผู้นี้จงมีชีวิตอยู่รอดจากสไนเปอร์ขอให้ทหารไทยนั้นอย่าทำร้ายข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าปากดีประท้วงเย้ยวๆสักขนาดนี้เพราะว่าข้าพเจ้านั้นได้รับเงินมา และข้าพเจ้าก็ทำตัวแอคคนเขมรไปอย่างนั้นแล้วข้าพเจ้าก็อยากจะเป็นฮีโร่เขมรขอให้พ่อแก้วขแมแม่แก้วขแมจงคุ้มครองตัวเงินตัวทองลูกผู้นี้ด้วยเถิดสาธุ
เฮ้อไม่แน่อาจจะชีล่าไปแล้วมั้งนะแบบเบอ
ไอ้กำคลายไม่คลายเอ้ กำคลาย
เฮ้ยปวดประสาทแก้วโห นี่คือภาษาที่มนุษย์ชาติหนึ่งเขาใช้กันหรือวะเนี่ย และคนในประเทศยังมีหน้ามาบอกว่าภาษาเขมรคือหนึ่งในภาษาที่มีความเพราะไพเราะเพราะพริ้งมากที่สุดในโลกแล้วมึงดูสภาพความเป็นจริงภาษาเขมร เฮ้อเป็นหนึ่งในภาษาที่ไพเราะเพราะพริ้งที่สุดในโลก ก็ให้
มานี่ បងតាមយើងបងហើយ มานี่
และในวันนั้นเขาผู้นี้ก็ยังไลฟ์สดแอคคนเขมรเป็นแกนนำประท้วงต่อไปนะแล้วเขาว่ากันว่าจากที่เขานั้นลงไลฟ์แล้วเขาก็ได้เปิดรับบริจาคนะโดยเขาบอกว่าจะเอาเงินนั้นมาช่วยชาวบ้านทางเราก็ไม่รู้ว่าจะหวานเจี๊ยบเข้ากระเป๋าเขาหรือเปล่านะแต่ถ้าเป็นคนเขมรโอกาสแบบนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนที่จะเข้ากระเป๋าตัวเองบ้าบอจริงเชียว
ฮ่าเขาคงคิดในใจว่านเจี๊ยบประงานนี้กูต้องเกิดกูต้องเกิดยังไงกูก็ต้องเกิดสุดยอด เออว่าแต่ข้องข้างที่คอของเขามันเคี้ยวอะไรวะนะ
เคี้ยวพระเจ้าแตงหวานมั้งเพ่ ต่อมาทางแกนนำนั้นก็ได้นำพระสงฆ์เขมรออกมาพูดนะแล้วพระสงฆ์ท่านก็พูดประมาณว่าการกระทำของทหารไทยนั้นไม่มีมนุษยธรรมมันเป็นการขับไล่ที่ไม่ถูกต้องคนเขมรเขาอยู่ในพื้นที่มานานหลายปีแล้วแล้วพวกปู่ย่าตายายของเขานั้นก็ทำการเก็บระเบิดเองพอเก็บระเบิดหมดสิ้นก็ปลูกบ้านและมันคือเป็นที่เขมรของเราอย่างแน่นอนแล้วเขาใช้คำว่าพวกเรานั้นอยู่มาก่อนก็ต้องเป็นดินแดนของเราอยากให้ทหารนั้นคุยกันดีๆและให้คนเขมรของเรานั้นกลับมาอยู่ในบ้านของเขาเหมือนเดิมโดยที่พระท่านนั้นไม่รู้เลยว่าตอนสมัยเขมรแดงที่พวกคนเขมรนั้นหนีมาจากประเทศเขมรเข้ามาในประเทศไทยทางการไทยนั้นอนุญาตอนุโลมให้พื้นที่ตรงนี้อาศัยอยู่ได้นะแล้วหลังสงครามเขมรแดงจบลงคนเขมรที่อาศัยอยู่แถวนี้บางส่วนก็แยกย้ายไป แต่บางส่วนก็ไม่ยอมกลับประเทศซะงั้นกลับตั้งหลักปักฐานอาศัยอยู่ตรงนี้เลยนะแล้วก็ขยายอาณาเขตกินดินแดนเข้ามาในประเทศไทยอีกเรื่อยๆเรื่อยๆจนลูกหลานของเขานั้นได้ปลูกบ้านเรือนเยอะแยะมากมายแล้วที่สำคัญไปฝ่านั้นพวกคนเขมรที่อยู่ตรงนี้ก็ได้รุกรานแผ่นดินโดยการเอาแผ่นดินชาวบ้านคนไทยไปเป็นของตัวเองแบบหน้ามึนๆทำให้ชาวบ้านคนไทยแถวนั้นก็เดือดร้อนด้วยนะแล้วปัญหาก็เรื้อรังมาถึงตอนนี้นั่นเองแล้วถึงตอนนี้ที่ทหารไทยนั้นได้จัดระเบียบใหม่คนเขมรที่ลุกรานประเทศไทยนั้นก็รับไม่ได้ซะงั้นพอโดนทหารไทยไล่ที่ก็ทำมาเป็นโกดเกี้ยวประท้วงเยวๆบ้าบอจริงเชียว
เออเราถ้าเหตุการณ์อะไรแบบนี้ที่คนเขมรลุกพื้นที่แล้วไปเกิดขึ้นที่ประเทศเวียดนามเวียดนามเขาจะทำยังไงวะ
ถ้าเกิดขึ้นในประเทศเวียดนามแล้วนี่
ใช่แล้ว
คนเวียดนามเขาก็จะพาคนพวกนี้นี่ไปคุยกับรากมะม่วงเพ่ คนเวียดนามก็ถือกติว่าอย่ามายุ่งกับคนเวียดนามนี่แล้วคุณจะได้ไม่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ต่อไป
เข้าขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เขาเด็ดขาดเพ่
แล้วประเทศไทยอะ
เราเป็นเมืองพุทธที่มีจิตใจอ่อนโยนนี่พูดได้แค่ดูก่อนอดทนดูก่อนอดทนเข้าใจผิดเขมรไม่ได้เป็นแบบนี้เขมรไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดโดยที่ทางเขมรไม่ต้องพูดอะไรนี่ทางเราพูดให้หมดแล้ว
เฮ้ยใครเป็นคนพูดนะ
พูดได้เลยเพ่
เออไม่ต้องอะ ท่านใดที่ร่วมเข้ามาดูคลิปของเราในช่องนี้กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใบมะกรูดให้กับพวกเราด้วยเด้อ อี พี นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ หมี พระ